สวัสดีครับ สวัสดีครับผมครับ มาพบกับฟุก KR Smart Car ก็สำหรับวันนี้นะ มีรถเข้ามาใหม่หนึ่งคันครับ กับ Mitsubishi Triton Plus 4 ประตูหล่อๆแบบนี้เลยนะครับผมเป็นปี 2019 นะครับผมจดทะเบียนใช้งานครับ ปี 2020 เดี๋ยวเรามาเริ่มรับชมกันได้เลยครับ คันนี้ เปิดราคากันอยู่เพียงแค่ 459,000 บาทเท่านั้นนะครับผม 459,000 บาทเนี่ยเราก็ ที่เห็นมาแวบๆเมื่อกี้นี่นะ เลขไมล์น้อยด้วยรถปี 19 เลขไมล์หลักหมื่นอยู่เลยนะครับ แล้วก็ราคาเพิ่งจะ 400,000 กว่าบาทนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูมาชมกันว่าจะสวย ถูกใจขนาดไหนครับ เดี๋ยวมาเริ่มรับชมกันได้เลยสำหรับด้านหน้าครับผมจะเป็นชุดกระจังหน้าแบบ หล่อๆชั้นๆแบบนี้นะแล้วก็จะเป็นงานโครเมียมที่อยู่ใต้ไฟนะครับผมโค้งมาแบบนี้นะครับ ชุดไฟจะเป็นชุดไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับผมระบบไฟ daylight แล้วก็ไฟ เลี้ยวกับไฟตัดหมอกเนี่ย โคมใหญ่ๆแบบนี้เลยนะ ก็เดี๋ยวก่อนที่จะไปจุดอื่นครับ ให้ดูเครื่องยนต์กันก่อนว่า มีการปรับแต่งอะไรยังไงตรงไหนมาหรือเปล่านะครับ มาครับ นี่ครับผมเครื่องยนต์เดิมๆเลยนะเป็นเครื่องยนต์ดีเซล common rail นะครับ นี่ มีระบบเบรก ABS ให้นะครับท่อเดิมๆนะครับผมฝั่งนี้นะ สติกเกอร์ นะครับผมมกยังอยู่น็อตฝากระโปรงครับไม่มีรอยแกะรอยถอดเม็ดอาร์คต่างๆขอบๆรอบๆอยู่ครบนะครับก็เครื่องยนต์เกียร์กล่อง ECU ครับมีรับประกันให้จากทางบริษัทตามที่กำหนดระบบแอร์ไฟแบตเตอรี่ต่างๆ นะครับผมช่วงลงช่วงล่างเนี่ยมีรับประกันให้นะครับผมแล้วก็ สำหรับท่านใดที่สนใจนะสามารถเข้ามารับชมรถตัวจริงก่อนใครได้ที่ KR Smart Car สำนักงานใหญ่นะครับผมก็อยู่เขตจังหวัดนครปฐมครับตั้งอยู่เส้นถนนมาลัยแมนช่วงหลักกิโลเมตรที่ 14 ครับอยู่ฝั่งขาออกมาจากตัวเมืองที่จะมุ่งหน้าไปกำแพงแสนไปสุพรรณบุรีครับมาดูด้านนี้กันต่อ สีสันโดยรวมนะครับได้เป็นสีขาวมุกสวยๆแบบนี้เลยนะ เราดูให้แล้ว ผ่านเรื่องของสีนะครับแล้วก็ล้อแม็กครับขาดไปไม่ได้เลยก็จะเป็นล้อแม็กเวลขอบ 18 6 รูตรงรุ่นนะครับ ยางจะเป็นยาง 265/60 แม็กใหม่ยางใหม่จัดให้เรียบร้อยแล้วนะครับยางเป็นยางปี 24 เส้นดอกยางนี่คืออยู่ครบทุกอย่างนะครับ ด้านข้างครับมีบันไดข้าง ไฟเลี้ยวมุมกระจกกระจกก็จะเป็นงานโครเมียมครับแล้วก็ คิ้วกันสาดติดตั้งแล้วเรียบร้อยนะครับ พวกชุดกระจกไฟฟ้าพวกเนี้ยนะครับนี่ดูแลทำความสะอาดเป็นอย่างดีนะครับและเดี๋ยวออปชันด้านในเนี่ย เราจะอธิบายกันอีกทีหนึ่งแล้วก็ให้ดูเลขไมล์ไปพร้อมๆกันนะครับระหว่างนี้ก็ลองดูแบบความสวยความงามกันไปก่อนเดี๋ยวขออนุญาต อันนี้เป็นสคบ นะครับ มีชื่อเจ้าของเดิมอยู่เดี๋ยวปิดไว้ นี่ เป็นรถลำดับที่1มานะปี 2019 จดมิถุนาปี 63 63นี่ปี 20 ป่ะ ใช่นะปี 19 จดทะเบียนใช้งานปี 20 เลขไมล์ 60,000 กว่าโลราคา 459,000 บาทนะครับ ก็ อันนี้ก็คือเมื่อกี้เราลืมแจ้งเรื่องเครื่องยนต์นะครับผมถ้าเป็นตัวสูงเนี่ยจะเป็นเครื่องยนต์ 2.4 2.4 ไมเวกคีนดีเซลแต่ถ้าเป็น พวกแคปเตี้ยหรือ4ประตูเตี้ยเนี่ยมันจะเป็นเครื่อง 2,500 นะครับ อ้าว <laughs> ด้านข้างนี่พวกติ๊กเกอร์ครับอยู่ครบครับผมแม็กเลเนอร์เดิมๆจากศูนย์นะครับแล้วก็ไฟท้ายมันจะเป็นแบบ LED นะครับอันเนี้ย <coughs> จุดสังเกตนะถ้ารถมีการทำสีมาหรือว่า ปุ้งเขาท้ายมาอย่างเงี้ยตรงเนี้ยมันก็จะมีการเก็บสีพอมีการเก็บสีปุ๊บมันก็จะไม่ใช่สติกเกอร์หรือว่าเป็นสีแบบสติกเกอร์มันติดตั้งแต่ศูนย์ มันจะไม่ได้เป็นแบบนี้นะอันนี้ก็มั่นใจได้เลยว่ารถเนี่ยมันยังไม่ได้แบบโดนชนท้ายมาอะไรมานะครับถ้าโดนท้ายมายังไงก็ต้องเก็บสีอยู่แล้วซึ่งมันมีทั้งสองฝั่งเลยนะ นี่ โอเคครับ ด้านท้ายย้อนกลับไปนิดนึงโลโก้จะเป็นโครเมียมหมดเลยนะแล้วก็มีกล้องถอยนะครับพร้อมกับกันชนท้ายนะครับ มาดูด้านนี้กันต่อ ก็ช่วงลงช่วงล่างครับดูแลให้แล้วเรียบร้อยนะ ล้อยางอะไหล่มีให้นะครับ แชสซีสวยๆแหนบสวยๆนะครับผม ด้านนี้ นี่
แผงประตูเป็นไงครับ
แผงประตูก็เป็นอย่างนี้เลย <laughs> ก็แผงประตูก็อาจจะมีบ้างนะร่องรอยตามอายุการใช้งาน นะครับ แล้วก็ส่วนเรื่องเบาะเนี่ยคือไม่ค่อยได้แบบขึ้นมานั่งใช้งานกันสักเท่าไหร่ นะครับ ปรับเอนได้ไกลนะ เบาะคู่หน้าเนี่ย เดี๋ยวลองมาไล่ดูฝั่งนี้เข้าไปนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นไปสตาร์ทรถด้านโน้นนะครับแล้วเดี๋ยวจะได้ดูเลขไมล์ที่แท้จริงกันว่าเลขไมล์นั้นเยอะหรือเปล่านะครับแล้วก็ออปชั่น มีอะไรมาบ้างนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นพวกที่ตัวปรับไฟโปรเจคเตอร์แล้วก็จะเป็นที่ตัวปรับกระจกข้าง ก็คือปรับแล้วก็ปรับไฟฟ้า เลขไมล์ครับอยู่ที่ 66,700 กว่าโลนะครับผม 66,700 กว่าโลครับได้ เปลี่ยนถ่ายของเหลวที่ KR Smart Car เรียบร้อยนะครับผมต่อไปเข้า ถ่ายน้ำมันเครื่องที่ 76,000 ได้เลย พวงมาลัยครับจะเป็นระบบมัลติฟังก์ชันข้างหนึ่งแบบนี้นะมีข้างเดียวแล้วก็พวงมาลัยหุ้มหนัง มีแอร์แบ็ก เพลงเพราะแอร์เย็นเพลงเพราะ ชอบมากๆครับ <laughs> โอเคปิดเสียงมาละ ก็จอเครื่องเล่นเดี๋ยวแป๊บหนึงนะก็จะมี AM FM ใส่แผ่น CD ได้ USB iPod ครับ Bluetooth AUX HDMI เชื่อมต่อมือถือ ใช้งานได้ตามปกติแล้วก็มี กล้องถอย นี่ แบบนี้นะ โอเค ระบบแอร์ครับ เป็นดิจิตอล แบบนี้กด auto ก็ได้หรือจะปรับ manual เองได้เลยนะครับผมไฟฉุกเฉินอยู่ตรงนี้ แล้วก็ช่องเสียบต่างๆ อยู่ตรงนี้ เกียร์ครับจะเป็นเกียร์ธรรมดา 6 speed ถามว่าเกียร์ถอยเนี่ยมันใส่ยังไง มันฝากไว้ข้างๆเกียร์1ใช่ไหมครับ เหยียบคลัตช์ดันไปก็ไม่ได้ จะยกก็ไม่มีกดครับ กดก่อน กดแบบนี้นะ กดลงไปครับ แล้วก็ดันมันจะข้ามล็อก ดันไปฝั่งเกียร์1มันจะข้ามล็อก แล้วก็ขึ้น แบบนี้ แล้วกล้องถอยก็จะติด นี่ใช้งานง่ายๆนะครับ โอเค ช่องกลางก็มีช่องวางแก้วนี่ก็จะเป็นงานหุ้มหนังนะครับ โอเคเลยฝ้าเพดานสะอาดนะ รอยเจิม มีเปล่าเอ่ย ไม่มีนะ โอเค ให้ไปสัก 95.7 แล้วกัน นะครับ เดี๋ยวให้เยอะเกิน เดี๋ยวจะว่าไปเหมือนรถใหม่ <laughs> ก็คอนโซลด้านหน้านี่เลยร่องรอยนี่คือแทบไม่มีเลยนะ ลูบมือไปนี่คือแบบเลี่ยมๆอ่ะครับ โอเคเลย แล้วก็ทางฝั่งนี้ก็เก๊ะเปิดครับ ก็มีสมุดคู่มือเอกสาร ครบนะ สมุดคู่มือการเข้าศูนย์จากเจ้าของเดิมอะไรเนี้ยครบแต่ว่ารถมันหมด warranty ศูนย์แล้ว เราก็เลยเข้าที่ KR นะครับผม อ่ะโอเค โดยรวมก็ถือว่าผ่านนะครับ ก็เดี๋ยวไปสรุปกัน ด้านล่างกันต่อนะครับ มาครับอ่ะก็อย่าลืมนะสำหรับท่านใดที่สนใจครับ สามารถเข้ามารับชมรถตัวจริงก่อนใครได้ที่ KR Smart Car สำนักงานใหญ่ครับผมก็ อยู่เขตจังหวัดนครปฐมนะครับ ตั้งอยู่เส้นถนนมาลัยแมนครับ ช่วงหลักกิโลเมตรที่ 14 อยู่ฝั่งขาออกมาจากตัวเมืองที่จะมุ่งหน้าไปกำแพงแสนไปสุพรรณบุรีครับ ก็เดินทางมาจากกรุงเทพนะ ใช้เวลาชั่วโมงกว่าๆผ่านราชภัฏนครปฐมมาประมาณ 10 กิโลครับ อยู่ซ้ายมือก็ สำหรับคันนี้ครับเป็นไททัน 4 ประตูยกสูงเครื่องยนต์ 2004 นะครับ GLS นะครับ 4 ประตูยกสูงกับราคา 459,000 บาทนะครับ ราคานี้ซื้อเงินสดครับ มีเล่มพร้อมโอนไม่บวกแวตเพิ่มซื้อเงินผ่อนก็ฟรีทุกค่าดำเนินการและเดี๋ยวเราดูส่วนลดพิเศษให้กับคุณลูกค้าที่พิเศษพิเศษแบบนี้กันทุกคนเลยนะครับผมก็ชื่นชอบครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันให้ด้วยครับ แล้วเดี๋ยวคลิปถัดไปจะมีรถอะไรมาแนะนำว่าฝากติดตามไว้ด้วยครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ